สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็วันนี้แอดก็มาตามแม่ตูมตามเนาะ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ยังต้องติดตามเนาะ หลังจากงวดที่แล้วก็ไปออกรายวันซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ แต่ก็ความฝันแกน่าสนใจนะครับ แล้วก็ตรงกับใจแอดด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงใหม่นะครับ เพลงใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เข้าไปรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ก็ใกล้วันแล้วเดี๋ยวเราก็ คิดว่าตัวเลขก็เริ่มจะชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ ไปดูว่าแม่ตูมตามได้ตัวไหนกันนะครับ สวัสดีครับแม่ตูมตาม
จ้าสวัสดีจ้า
ปรับแสงหน่อยเนาะ ยังไงครับแม่ตูมตามงวดที่แล้วแหมเลขไปออกรายวันหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเลขสวยแหละเลข ออกจะไปทางแนวเลขดังด้วย
จ้า
ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่างวดนี้ได้ข่าวว่าฝัน แหมและเลขตัวเลขแอดก็ชอบนะบอกตรงๆตรงกับฝันแอด
จ้า
ยังไงครับเล่าความฝันให้ฟังนิดนึงครับ
จ้า
งวดนี้
หนูก็นอนฝันว่า แฟนเขาเอารถค่ะไปทำ รถบ้านนะ จ้ะ
ยังไงคือเหมือนไป ต่อเป็น
ใช่ค่ะเป็นบ้าน เป็นไม้นะไม่ใช่เป็นปูนเป็นไม้
อ๋อต่อไม้ขึ้นมา
จ้ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็ไอ เขามีอะไรเนาะไอ้ยาคา
อ๋อคุมระยะขาเนาะ เรียกไม่ถูก
จ้ะ บอกไม่ถูกเนาะเรียกไม่ถูก
อ๋อ คล้ายๆคล้ายๆทำเป็นเหมือนกระท่อมไม้ไผ่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะเป็นไม้นะจ้ะ
อ๋อ
ทีนี้หนูก็แฟนเขาก็มาเขาก็ไปจอดรถไว้อยู่หน้าบ้านแล้วหนูว่าจะพาไปไหนเขาว่าจะพาไปทำบุญ จ้ะแล้วทีนี้หนูก็เดินดูมีประตูสองประตูค่ะ จ้ะ
ประตูด้านไหนด้านข้างเหรอ
จ้ะด้านข้างสองฝั่งนะจ้ะ
อ๋อ
ทีนี้หนูก็ว่าเพราะ
ใหญ่ไหมแม่ตูมตามคือว่าทำไปบนรถใหญ่ไหมความรู้สึก
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีเป็นสองห้องได้
เอาเหรอ
จ้ะเป็นสองห้อง จ้ะทีนี้หนูก็เดินขึ้นไปเขาก็ไอ้แฟนหนูก็ขับรถออกไปพอหนูขึ้นไปนี่เจอคนเยอะแยะเลย
คือนั่งอยู่เต็มในนั้นแล้ว
ใช่ค่ะเขาก็ทำบุญเขาว่าเขาก็ไปทำบุญ นี่พอหนู เข้าไปแล้วเนาะหนูก็ไปนั่งอยู่แต่ว่าอีกห้องนึงหนูก็เดินเข้าไปแต่ว่า มันจะเป็นเขาทำเหมือนกับที่ไหว้อะไรสักอย่างนี่แหละอยู่บนรถนะ
โอ้ก็ต้อง คือเข้าไปมันก็ต้องถือว่าใหญ่นะ
ก็ใหญ่มันมีสองห้องนะจ๊ะ
กระบะรถนี่จริงๆเนี่ยห้องเดียวก็ถือว่าเล็กแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เห็นเป็นสองห้อง
เห็นเป็นสองห้อง
อ๋อคือ
จ้ะ
คนในนั้นเขาแต่งชุดยังไงเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
ก็ เขาก็ใส่ธรรมดานี่แหละจ้ะหนู
ชุดขาวอะไรไหมอย่างงี้ไหม
ไม่มี
เออ
ก็ใส่กางเกงใส่เสื้อยืดธรรมดามีเด็กมีอะไรด้วยจ้ะ
อืม
แต่เยอะหลายคนน่ะที่หนูเห็นน่ะหนูเห็นเหมือนที่เขาปักธูปปักอะไรจ้ะ
อืม
แล้วก็เป็นเหมือนพระพุทธรูปอะไรไม่รู้แต่หนูไม่ค่อยรู้จัก
อืม
จ้ะแล้วมีสองคนแม่ลูกเขาบอกว่าไอ้นาง เองก็ไปจุดธูปไปเขาบอกอย่างนี้จ้ะ
อืม
แล้วหนูก็ถามเขาว่า จุดธูปกี่ดอกเขาว่า16ดอกไปเขาบอกอย่างนี้จ้ะ
อืม
ในนั้นนะในรถจ้ะ
อืม
พอหนูจุดธูปเสร็จแล้วก็หนูจะมาหาแฟนเนาะหนูเดินผิดทาง
อันนี้คืออยู่ในรถ
เดินลงมาอีก ใช่
แล้วก็จะลงใช่ไหม
จะเดินลงมาหาแฟนขับรถนะแต่ว่าเดินผิดนะเดินมาออกฝั่งประตูทางออกฝั่งที่ไม่มีคนขับ หนูเปิดมาอ้าวไม่ใช่หนูก็เดินกลับมาคืนเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ อืม
จ้ะแค่นั้นแหละหนูก็
อืมประเด็นก็คือว่า ไปทำรถบ้านแล้วใครไม่รู้ขึ้นเต็มรถว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เคยฝันคราวนั้นที่มีคนขึ้นบนหลังคาเนาะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ช่วงนั้นก็ออกอยู่เนาะ
ก็ออกจ้ะ
อืม อันนี้คันสีแดงหรือสีดำ
สีดำจ้ะจำได้สีดำเลยจ้ะ
อืม เหรอ
จ้ะ
ทะเบียนอะไรครับแม่ตุ้มตามย้ำหน่อย
ทะเบียน 2505ค่ะ
อืม แต่ในฝันก็ไม่ได้หายไม่ได้อะไรเนาะ
ไม่ได้หายไม่ได้อะไร
เพียงแต่มันแปลกตรงที่มีบ้าน
ใช่ค่ะ
บนรถเนาะ
จ้ะ
นั่นแหละครับก็แค่นี้เนาะ อืมแล้วเจ้าที่ต้นตาลมาบอกอะไรมั้งไหม
ไม่ได้บอกเลยจ้ะ
เหรอ ไม่ได้ไปจุดไหว้บอกเขาเนาะ
จ้ะ
อืม ถ้ามีเวลาก็ไปจุดบอกเขาหน่อย
จ้ะ
อ่ะเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ตูมตามนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไร วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับแม่ตูมตามนะในนั้นคิดว่าเป็นคนหรือว่าไม่ใช่คน
หนูก็ไม่รู้แหละจ้ะ
เหรอ
จ้ะ แต่เยอะจ้ะหลายคนอยู่จ้ะ
เยอะเนาะ เต็มคันรถเลยเอาละครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า วันนี้เลขทะเบียนรถคันนี้จะให้โชคหรือเปล่านะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณแม่ตูมตามนะครับสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ